เสียงข้างในแซวอ่ะเขินอ่ะเออเขินนะผมก็เขินนะเขิน <laughs> ไม่เคยพูดอย่างนี้ออกออกออกอากาศก็คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีครับก็เลยอยากจะให้เป็น ของขวัญกับปีแอร์เขาว่าเออเนาะก็มันเก้าปีอะครับก็เลย ก็เลยลงรูปนี้ไป ในในความคิดผมนะครับมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง บอกเล่ากันทุกเรื่องบางมุมผมก็แบบเก็บเอาไว้ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย มันเก้าปีแล้วมันก็ผ่านมาหลายหลายๆช่วงเนาะ เขิน <laughs> ไม่เคยพูดอย่างนี้ออกออกออกอากาศมันก็ผ่านมาหลายๆช่วงก็เป็นคุณหมอใช่ไหมครับก็ ก็อาจจะไม่เข้าใจในช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบน้อยใจ
อืม ที่พี่ไก่ไม่ได้ลงใช่
หรือ อะไรอย่างนี้หรือว่าไม่ได้ไม่ได้กล่าวถึงหรือว่าไม่ได้อะไรเลย
อ่าไม่ได้พูดแบบออกสาธารณะ
ไม่ได้ออกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ใช้เวลาในการทำความเข้าใจกันมาระยะหนึ่งตูนอ่ะก็ใช้เวลาในการทำความเข้าใจกัน แล้วก็ เสียงข้างในแซวอ่ะเขินอ่ะเออเขินนะผมก็เขินนะพอมาถึงวันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออ่าอย่างที่แหมหาภาพมาเนาะ ก็ครอบครัวของผมแล้วก็ครอบครัวของปีแอร์เราเรารับทราบแล้ว
ค่ะ
เออ ก็เลย ก็คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีครับก็เลยอยากจะให้เป็น ของขวัญกับปีแอร์เขาว่าเออเนาะก็มันเก้าปีอะครับก็เลย ก็เลยลงรูปนี้ไปแต่ผมก็คิดมาในระดับระดับหนึ่งก็ก็พยคือพยายาม ผมก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ <laughs> ตูน
เขินอะ
พี่ก็เขินคือ คือผมก็รู้สึกว่าไม่อยากจะให้มันมันมากเกินไป ไม่หมายถึงว่าไม่อยากให้มันโอเวอร์เกินไปเดี๋ยวคุณผู้ชมก็อาจจะ อะไรทำไมเยอะจังอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากให้มันดูดูน้อยจนเกินไปก็คิดว่า
ค่ะ อืม
ก็
แซวอีกแล้วข้างใน
ก็คิดว่าเป็น ระดับประมาณนี้พอดีพอดีครับนี่